น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ สามพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ให้หมั่นท่องทุกวันช่วยนำทางชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ สามพระคาถาของพระพุทธเจ้าที่ช่วยนำทางสว่างให้กับชีวิตท่านผู้ฟังทุกท่านคะสมัยนี้เมื่อมีเรื่องราวไม่สบายใจหรือมีปัญหาอะไร ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งที่ทุกคนมักนึกถึงเป็นอันดับต้นๆก็คือการหันหน้าเข้าหาธรรมะเข้าวัดทำบุญสนทนาธรรมปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ตามที่ทำให้จิตใจสงบมีที่ยึดเหนี่ยวหรือผ่อนคลายความเครียดความกังวลใจต่างๆลงไปได้และวันนี้เราขอนำเสนอคาถาพระพุทธเจ้าเมื่อสวดแล้วจะนำทางสว่างให้กับชีวิตอย่างแน่นอนให้หมั่นภาวนาเป็นเนืองนิดชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี สามพระคาถาศักดิ์สิทธิ์พระคาถาของพระพุทธเจ้า พระคาถาที่หนึ่งพระคาถาบูชาองค์ปฐมพระพุทธเจ้า ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพระพุทธสิกขีพระพุทธเจ้า ขอได้โปรดดลบันดาลให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลกได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติในวัฏสงสารโดยสิ้นเชิง และด้วยบารมีอันมิอาจประมาณ ลูกขอนบน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้จิตของลูกสะอาดสว่างสดใสหลุดพ้นไส สู่บ้านนิพพานเทินสัมปจิตฉามิ ให้ภาวนาเก้าจบ อานิสงส์ของการสวดคาถาบทนี้คือการได้แผ่เมตตาพร้อมอุทิศบุญกุศลให้กับมนุษย์สรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรเปรตอสุรกาย พูดผีวิญญาณเร่ร่อนรวมไปถึงเทวโลกและพรหมโลก นอกจากนี้ยังทำให้จิตใจสงบมีสมาธิจิตสะอาดบริสุทธิ์ไม่ฟุ้งซ่าน หากทำได้ทุกวันสามารถตัดเวรตัดกรรมอโหสิกรรมต่อกัน และยกเป็นอภัยทานถวายพระพุทธเจ้า จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง จิตจะสะอาดเข้าถึงความเป็นอริยะ และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ค่ะ พระคาถาที่สอง พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ คำแปลของพระคาถาบทนี้ ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้า อันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นพระคาถาที่สืบเนื่องมาจากพระพุทธศาสนา มีพุทธคุณดีครบถ้วนทุกด้าน สามารถนำไปใช้ในทางกุศลได้ทุกๆเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล ทั้งช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัย หรือพยันตราย อุบัติเหตุ เปลี่ยนหนักให้เป็นเบา จากร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆ รวมถึงแก้เคล็ดปีชง เบญจเพส และราหู ทั้งยังช่วยเสริมดวง ช่วยให้มีความเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์ และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้การติดต่อเจรจาราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้ซึ่งอุปสรรค เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการการงานรุ่งเรือง และเสริมเพิ่มพูนหนุนดวง สืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้ยังช่วยให้จิตเป็นสมาธิสงบนิ่ง อยู่ในศีลในธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่างค่ะ ส่วนเคล็ดลับในการสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้มีความศักดิ์สิทธิ์นั้น พื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญ หากจิตเรามีสมาธิและตั้งมั่น คาถาก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ และช่วยให้เห็นผลได้ไวยิ่งขึ้นค่ะ พระคาถาที่สาม พระคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะทาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกัน ณ ปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ พระคาถาบทนี้ขั้นต่ำควรท่องสามจบ และให้มันสวดเป็นประจำทุกวัน ยิ่งหลายจบยิ่งดีค่ะ บทสวดนี้จะช่วยเสริมดวง เปิดดวงชะตา สามารถช่วยพลิกชีวิตให้พบเจอทางออกทางสว่าง และช่วยให้ความมัวหมอง หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ บรรเทาเบาบางลง สำหรับใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับปัญหา หรือว่าภาวะวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ความกดดัน ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที มีแต่ปัญหาอุปสรรคเข้ามา ยอดขายก็ตก ค้าขายไม่ดี ความรักไม่สมหวัง อกหัก เจอแต่คนไม่จริงใจ เข้ามาหลอกลวง หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเป็นหายหาย โรคเวรโรคกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้ แนะนำให้นำพระคาถาทั้งสามพระคาถาเป็นพระคาถาของพระพุทธเจ้า ให้ไปสวดภาวนาทุกวัน ชีวิตจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การสวดมนต์ถือเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าชาวพุทธหลายๆคนสวดมนต์ได้ อย่างน้อยก็ท่องนะโมสามจบ แต่คำถามที่ตามมา เราจะทำบุญด้วยการสวดมนต์ทั้งที สวดมนต์อย่างไรจึงจะเกิดกุศลและเห็นผล วันนี้มารับฟังคำตอบเรื่องนี้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งพระมหากัสสปะ อาพาธทุกข์ทรมานจากพิษไข้ พระพุทธองค์เสด็จไปเยี่ยมที่ถ้ำ ทรงแสดงธรรมโพชฌงคปริตโปรด ปรากฏว่าพระมหากัสสปะก็หายจากอาการอาพาธ อีกครั้งหนึ่งพระโมคคัลลานะอาพาธหนัก พระพุทธองค์เสด็จไปเยี่ยมที่เขาคิชกูฏและทรงแสดงธรรมโพชฌงคปริตโปรด พระโมคคัลลานะก็หายจากอาการอาพาธเช่นกัน ด้วยเหตุนี้พุทธศาสนิกชนรุ่นหลังจึงเชื่อกันว่าการสวดมนต์ช่วยให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ มิใช่เพียงความหมายของบทสวดมนต์เท่านั้นที่น้อมนำกายใจให้หายป่วยไข้ แต่สัมพันธ์กับพลังสั่นสะเทือนที่เกิดจากการสวดมนต์ การสวดมนต์อย่างไรให้ได้กุศลผลบุญ เราจะทำบุญด้วยการสวดมนต์ทั้งที สวดมนต์อย่างไรจึงจะเกิดกุศล ท่านผู้ฟังคะ การสวดมนต์เป็นกุศโลบาย ที่จะทำให้จิตมีสติและตั้งมั่นเป็นสมาธิ อยู่กับบทมนต์ที่สวด จึงถือได้ว่าเป็นการพัฒนาจิตให้มีสติขั้นต้น ในรูปแบบของสมถภาวนา นอกจากทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว การสวดมนต์ยังมีผลดีต่อสุขภาพด้วย เพราะเมื่อเจริญสติแล้ว สมาธิย่อมเกิด และเมื่อสมาธิเกิด จิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิ ทำให้การปรุงแต่งของจิตเป็นอารมณ์ลดน้อยลง และส่งผลให้พลังงานของร่างกายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยจึงลดลงเป็นธรรมดา และมีสุขภาพร่างกายดีเป็นผลในเบื้องสุด วิธีสวดมนต์ให้ดีที่สุด ต้องสวดด้วยการให้จิตจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ ระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยใจที่นอบน้อม อ่อนน้อม ศรัทธา และเชื่อมั่นในคุณความดีของพระพุทธเจ้า และควรจะสวดออกเสียง เพื่อทำกรรมทั้งสามให้สมบูรณ์ คือมโนกรรม กายกรรม และวจีกรรมค่ะ สำหรับเรื่องของภาษาบทสวดมนต์ที่ใช้นั้น จะใช้ภาษาอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับ ยิ่งรู้ความหมายของบทสวดมนต์ที่สวดด้วยยิ่งดีค่ะ เพราะเท่ากับเป็นการเจริญปัญญาให้ถูกตรงได้ในอีกทางหนึ่ง หากบุญเก่าส่งผลถึงพร้อม สามารถทำให้บรรลุธรรม ขณะที่กำลังสวดมนต์เลยก็ได้ ดังนั้นการจะสวดมนต์ให้ได้ผลดีเกิดอานุภาพในการป้องกันหรือต้านทานสิ่งไม่เป็นมงคล ผู้สวดควรยึดหลักปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง มีความเชื่อมั่นและศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา สอง ขณะสวดมนต์ต้องปล่อยวางทั้งหมดไม่คิดเรื่องอื่นๆ สาม ขณะสวดมนต์จิตต้องอ่อนโยนมีเมตตาไม่โลภเห็นแก่ลาภสักการะ สี่ ขณะสวดมนต์จิตต้องเป็นสมาธิตั้งมั่นแน่วแน่และตั้งใจ ห้า สวดมนต์ด้วยเสียงที่ดังพอจะได้ยินเสียงตัวเอง หก สวดมนต์แบบรู้และเข้าใจความหมายของบทสวดมนต์นั้นๆ เพื่อให้ได้เกิดปัญญาเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาและบทสวด หากทำได้ตามนี้ นอกจากการสวดมนต์จะเป็นการสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่แล้ว ยังจะเป็นการสร้างเสริมสุขภาพ บำบัดโรคได้ดีอีกทางหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ